เสียงจักจั่นร้องระงมกลางป่า วัดป่าบ้านโนนกก เป็นวัดเล็กๆ อยู่กลางหุบเขา ที่ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ตรงไหนในแผนที่ ค่ำคืนนั้น ชายคนหนึ่งเดินเท้าเปล่าเข้ามา บนร่างมีแต่ฝุ่นกับสายตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เขาชื่อว่าชาญ อดีตวิศวกรโครงการก่อสร้างโรงแรมหรู ที่พึ่งพังถล่มลงมาทั้งตึก เพียงเพราะจากความโลภของเขาเอง ผมอยากบวชครับหลวงพ่อ อยากขอไถ่บาปให้กับตัวเอง หลวงพ่อที่ชราภาพตอบพยักหน้า แล้วชาญก็ได้บวชเป็นพระชาญ ในวัดที่มีพระเพียงสองรูปกับเณรอีกรูปหนึ่ง คืนแรกในกุฏิไม้ไผ่ เสียงเคาะไม้ดัง ตึก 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 ราวกับมีคนอยู่ใต้พื้น แต่เมื่อเปิดไฟดูกลับไม่พบอะไรเลย รุ่งเช้า พระชาญเดินบิณฑบาตผ่านป่ารกทึบ ระหว่างทาง เขาเห็นคนในชุดขาวยืนก้มหน้าอยู่ริมทาง ใบหน้าพวกเขาเหมือนกับคนในข่าว โรงแรมถล่ม เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกที คนเหล่านั้นก็หายไปหมด เหลือเพียงเสียงกระซิบแผ่วเบา
หลวงพ่อช่วยพวกเราด้วย
คืนนั้นพระชาญฝันว่าตัวเองอยู่ในห้องโถงโรงแรมเดิม ผืนคอนกรีตกำลังแตกร้าว ผู้คนร้องไห้กรีดร้องขอชีวิต แล้วมีเสียงหนึ่งพูดว่า บาปที่โยมปิดเอาไว้ มันไม่ได้หายไปไหนหรอก พระชาญตื่นขึ้น เหงื่อเปียกโชก แล้วเห็นหลวงพ่อชราภาพยืนอยู่ตรงหน้า หลวงพ่อท่านพูดเบาๆว่า วัดนี้คือที่อยู่ของผู้ตายจากโรงแรมแห่งนั้น โยมมาถูกที่แล้ว มาเพื่อชดใช้กรรมของโยมเอง ทันใดนั้นเสียงสวดมนต์ก็ดังขึ้นรอบกุฏิ แต่นั้นไม่ใช่เสียงคน พระชาญเปิดประตูกุฏิออก เห็นฝูงคนในชุดขาวนับร้อย ยืนอยู่รอบวัด บางคนหน้าเละ บางคนไม่มีแขนขา พวกเขาลงก้มกราบพร้อมเอ่ยคำพูดเดียวกันว่า
เรารอให้ท่านมาสวดส่งพวกเรา และพาพวกเรากลับบ้าน
หลายเดือนผ่านไป คนในหมู่บ้านเล่าลือกันว่า วัดกลางป่าแห่งนั้นไม่มีอยู่จริงในแผนที่ มีเพียงรอยฐานศาลาเก่าๆกับเถ้าธูปเหลือไว้แค่ผ้าเหลืองผืนหนึ่งที่พาดอยู่บนกิ่งไม้ เสียงเล่าลือยังคงเล่าขานมาถึงทุกวันนี้ว่า ถ้าใครหลงเข้าไปในป่าแถบนั้นตอนกลางคืน มักจะพบเห็นพระรูปหนึ่งเดินถือบาตรอยู่ มีแสงสว่างวาบวาบล้อมรอบ พร้อมเสียงกระซิบว่า
ความชั่วที่ทำไปแล้วไม่อาจหลุดพ้น และกฎแห่งกรรมแม้จะผ่านไปนานแค่ไหน มันก็พร้อมที่จะกลับมาทวงคืน
แล้วพบกันนะครับ